บทที่สองเนาะ บทที่สองเคมีอินทรีย์เมื่อกี้พี่สอนสารอนินทรีย์จบไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมาสอนสารอินทรีย์ ซึ่ง ตัวสารอินทรีย์เนี่ยมันก็จะมีความรู้เกี่ยวกับชีวะ เอ้ย เกี่ยวกับวิชาเคมีในเรื่องของเคมีอินทรีย์ ซึ่งน่าจะได้เรียนกันในม ห้าป่ะ เออ ซึ่งก็คือตอนนี้ยังไม่ได้เรียนอาจจะไม่ค่อยคุ้น แต่ว่าพี่จะปูพื้นฐานให้นิดนึงเนาะ จะได้ไม่งง โอเค สารอินทรีย์ตามนิยามในสสวทเลยเนี่ยเขาเขียนมาว่ามีธาตุ คาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักก็คืออาจจะมี ธาตุอื่นด้วยก็ได้เช่นอย่างเช่นซัลเฟอร์ฟอสฟอรัสออกซิเจนแล้วก็ไนโตรเจนเนาะ โอเค แต่ว่าพี่ไปเปิดหนังสือแคมเบลมาเนี่ย นิยามมันจะดีกว่านี้เอออันนี้มันก็มันก็ถูกแหละแต่ว่ามันยังถูกไม่หมดมีนิยามที่ดีกว่านั้นก็คือ นิยาม ก็จดตามลงไปได้เนาะ เพิ่มเติม สารอินทรีย์คือสารที่มีคาร์บอน อะตอมคาร์บอน นะเรียกว่าคาร์บอน เป็นองค์ประกอบ แล้วก็ ไม่ได้คำนึงถึงที่มา ก็คืออาจจะสร้างจากอาจจะสร้างจากสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตสร้าง หรือว่ามาจากห้องแลบก็ได้ สารอินทรีย์ก็คือสารอินทรีย์เนาะ มาจากที่ไหนก็เหมือนกัน แต่ว่ามันมีข้อยกเว้นว่ะยกเว้นอันนี้ ยกเว้นสารประกอบพวกคาร์ไบด์ ถ้าเราได้ยินสารไหนแล้วมันมีชื่อคาร์ไบด์ก็บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่สารอินทรีย์ก็คือเป็นสารอนินทรีย์นั่นแหละ แล้วก็พวกสารประกอบ ของ คาร์บอเนต ซี โอ สาม สองลบเนาะอันนี้เป็น มันเป็นอนุมูลกลุ่มเนาะอย่างเช่น กรดคาร์บอนิก แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นสารอนินทรีย์ เนาะ แล้วก็สารประกอบไซยาไนด์เช่น กรดอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสารอนินทรีย์เหมือนกัน แล้วก็พวกเพชรแกรไฟต์อะไรแบบนี้ มันก็สร้างจาก อะตอมคาร์บอนใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นสารอนินทรีย์ เนาะอันนี้ก็คือสารอนินทรีย์โอเค นี่คือนิยามของมันอาจจะต้องจำข้อยกเว้นบ้างนิดหน่อย เนาะก็จำไว้ก็ดี โอเค ถ้าจดไม่ทันก็หยุดคลิปเนาะ โอเค ต่อไปเรื่องที่พี่จะพูดต่อไปมันก็คือ อันนี้คือเรื่องแรกนะคือนิยามเรื่องที่สอง ที่พี่จะพูดก็คือ ปูพื้นฐานเนาะ อะตอมคาร์บอนเรื่องของอะตอมคาร์บอนเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมในเคมีอินทรีย์เนี่ย อะตอมคาร์บอนอะมันอยู่หมู่สี่ ในตารางธาตุนะ หมู่สี่ เพราะฉะนั้นมันจะมี มันจะมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนสี่ตัว วาเลนซ์อิเล็กตรอนอันนี้คืออิเล็กตรอนเนาะ เมื่อนำมาเขียนเป็นสารที่มีแขนแบบเนี้ยเคยเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันก็จะมีสี่แขนแบบนี้ อันนี้ก็คือมันจะเป็นพันธะเดี่ยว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 แต่ว่ามันอาจจะเป็นพันธะคู่ก็ได้อย่างเช่น เขาเป็นพันธะคู่อย่างนี้หนึ่งขีดนะเป็นหนึ่งแขนนะอันนี้คือหนึ่งแขนอันนี้อีกสองแขนโอเค อย่างนี้อันนี้ก็จะครบสี่แขนและหนึ่งสองสามสี่ อาจจะเป็นพันธะคู่ก็ได้เอ้ยพันธะสามก็ได้หนึ่งสองสามเนี่ยพันธะสามแหละ ก็ต้องแขนก็ต้องครบก็คือเพิ่มอีกแขนหนึ่งแบบนี้ ก็จะเป็นได้ทั้งพันธะหนึ่งสองแล้วก็สามนี่หนึ่ง แบบนี้ โอเคเวลาเขียนแขนออกไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เขียนอะตอมอะไรไว้อย่างเช่นสมมติถ้าพี่เขียนอะตอมออกซิเจนไว้มันก็จะเป็นออกซิเจนส่วนอันที่ไม่ได้เขียนนะมันก็จะเป็นไฮโดรเจน เหมือนเหมือนเติมให้เต็มมาเป็นที่รู้ๆกันว่ามันจะเป็นไฮโดรเจนเนาะ อันนี้ก็คือคาร์บอนแล้วก็มีแขนตรงนี้ก็เป็นไฮโดรเจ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 นเหมือนกัน โอเค ก็คือเรื่องของอะตอมคาร์บอนเนาะที่เราต้องรู้ อืมเรื่องต่อไป เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของหมู่ฟังก์ชันเนาะ หมู่ฟังก์ชัน หมู่ฟังก์ชันเนี่ย มันจะเป็นกลุ่มอะตอม กลุ่มอะตอมก็คือมี หลายๆอะตอมอยู่รวมกันเนาะ ที่แสดงสมบัติเฉพาะ ในสารอินทรีย์ หมู่ฟังก์ชันที่เราควรรู้จักเนี่ย มันก็จะมีหลายอันเลย อันนี้พี่อยากให้ลองเปิดหนังสือกระทรวงดูเนาะ มันจะอยู่ในหน้า เอ่อ หน้า สามสิบเจ็ดค่ะ ตรงข้างล่างนี้ ก็จะเป็นหมู่ฟังก์ชันเนาะ ลองเปิดดูตามไปเนาะอันนี้ หน้าสามสิบเจ็ด โอเค แต่ว่าพี่ขอเขียนในสไลด์แล้วกัน โอเค ลองไปดูท้ายตารางนะคะ ท้ายตารางนี่ ตรงนี้ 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 นี่ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาบอกว่า R แทนหมู่อะตอมไฮโดรคาร์บอน ก็คือ เป็นสายไฮโดรคาร์บอนยาวๆเลย ไฮโดรก็คือไฮโดรเจนใช่ไหม ส่วนคาร์บอนก็คือ คาร์บอน หมู่อะตอมไฮโดรคาร์บอนก็ประมาณนี้ เป็นคาร์บอนต่อกับคาร์บอนต่อกับคาร์บอนต่อคาร์บอน อันนี้ มีแขนออกมาให้ครบสี่แขน ให้ครบสี่แขนแบบนี้ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นไฮโดรเจนเนาะ เติมให้ครบ อ่ะเนี่ยเขาไอตัว R เขาก็จะไม่ได้เจาะจงว่าแบบมันจะมี C กี่ตัวหรือว่าอะไรยังไง ถ้าเขาเขียนว่า R ก็คือโดยรวมว่ามันจะเป็นหมู่ไฮโดรคาร์บอนแบบนี้ อาจจะยาวอาจจะสั้นยังไงก็ได้ โอเคเนาะ ทีนี้ก็ไปดูในตาราง หมู่ฟังก์ชันอันแรกเนี่ยที่พี่อยากให้รู้จักก็คือ หมู่ไฮดรอกซิลเนาะ ตัวแรกที่อยู่ในตารางนั่นแหละ ถ้าไม่มีหนังสือก็จะตามไปได้นะ หมู่ไฮดรอกซิล อันนี้คือชื่อหมู่ แล้วก็จะมีโครงสร้างแบบนี้ ก็คือมี R R ก็คือที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็คือสายไฮโดรคาร์บอนยาวๆเนี่ยแหละ ก็มีพันธะเดี่ยว แล้วก็เป็นอะตอมของออกซิเจน แล้วก็พันธะเดี่ยว แล้วก็อะตอมของไฮโดรเจน แบบนี้เราจะเรียกว่าหมู่ไฮดรอกซิล นี่ นี่คือหมู่ไฮดรอกซิล แหล่งที่พบก็จะพบในน้ำตาล น้ำตาลแล้วก็สารจำพวกแบบแอลกอฮอล์เนาะ มันก็จะมีหมู่ไฮดรอกซิล สมบัติของมันก็คืออันนี้จะละลายน้ำได้ดีมาก ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองคือหมู่คาร์บอกซิล อย่าจำสลับกันนะ เนี่ยหมู่หมู่ไฮดรอกซิล อันนี้คือหมู่คาคาร์บอกซิลนะ โอเค หมู่คาร์บอกซิลก็จะมี R อีกแล้ว R เหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็มีพันธะเดี่ยวเป็นอะตอมคาร์บอน แล้วก็เป็นพันธะคู่ต่อกับอะตอมออกซิเจน แล้วก็พันธะเดี่ยวออกซิเจน แล้วก็พันธะเดี่ยวไฮโดรเจน อย่างนี้ สังเกตไหมว่าธาตุแต่ละตัวอย่างเช่นธาตุ คาร์บอนเนี่ยมันจะมีสี่แขนหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วออกซิเจนเนี่ยมันจะมีแค่สองแขน ส่วนไฮโดรเจนก็จะมีหนึ่งแขนแบบนี้ มันก็ต่างกันออกไปเนาะ นี่แล้วว่าหมู่คาร์บอกซิลเราจะพบในสารอะไร เราจะพบในสารที่เรียกว่ากรดอินทรีย์ ก็มีแบบกรดไขมัน หรือที่เราเรียกว่า fatty acid ใช่ไหมแล้วก็กรดอะมิโน amino acid นั่นเอง ขึ้นชื่อว่าเป็นกรดอ่ะมันก็เป็นกรดอันนี้เป็นกรด นี้เป็นกรดนะแต่ว่าอันนี้เป็นกลางเดี๋ยวพี่เขียนให้ อันนี้เป็นกลางอันนี้เป็นกรด โอเค เดี๋ยวขอขึ้น สไลด์ใหม่นะคะ โอเคหมู่ฟังก์ชันที่สามที่คนจะรู้จักก็คือ เราเรียกว่าคีโตน มันเป็นหมู่ฟังก์ชันที่ชื่อคาร์บอนิล คาร์บอนิล คาร์บอนิลในกลุ่มคีโตนเนาะ แบบนี้ก็จะมีโครงสร้างเป็น R ก็คือสายไฮโดรคาร์บอนแล้วก็พันธะเดี่ยวคาร์บอนพันธะคู่ออกซิเจนพันธะเดี่ยว แล้วก็เป็น R ก็คือมีอีเจ้าตัวเนี้ยตัวเนี้ย ซี โอ เนี่ย โอเคอันนี้เราจะพบในน้ำตาล น้ำตาลกลุ่มคีโตส เนี่ย คีโตนคีโตสโอเคนะ ตัวที่สี่ก็คือ เป็นหมู่คาร์บอนิลเหมือนอันนี้แหละคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นในกลุ่มอัลดีไฮด์ หมู่คาร์บอนิลในกลุ่มอัลดีไฮด์นะ โครงสร้างของมันก็จะเป็น R แล้วก็พันธะเดี่ยว C พันธะคู่ O แต่ว่า ตัวต่อไปมันจะเป็นไฮโดรเจนไฮโดรเจนนะถ้าเป็นสายไฮโดรคาร์บอนนะมันจะเป็นคีโตนแต่ถ้าเป็นสาย เป็นไฮโดรเจนตัวเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นอัลดีไฮด์ จะพบมันในไหนเราก็พบมันในน้ำตาลเหมือนกันนั่นแหละแต่ทีนี้มันจะเป็นน้ำตาลที่ชื่อว่ากลุ่มอัลโดส เห็นไหมอัลดีไฮด์อัลโดส โอเค ตัวที่ห้านะคะตัวที่ห้าชื่อว่าหมู่อะมิโน อะมิโนเนี่ยก็จะเป็น R แล้วก็ มีไนโตรเจน R เริ่มมีสารอื่นโผล่มาแล้วธาตุอื่นอันนี้คือไนโตรเจนเนาะไนโตรเจนเนี่ยจะมีสามแขนอีกสองแขนมันจะต่อกับไฮโดรเจนแบบนี้ หรือว่าเขียนแบบว่า อาร์ เอ็น เอช สอง แบบนี้ก็ได้คุ้นๆเนาะ เป็นหมู่อะมิโนอันนี้ก็จะพบในกรดอะมิโน ซึ่งเราจะได้เรียนว่ากรดอะมิโนเนี่ยมันเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนก็คือเป็น subset ของโปรตีนเนาะ มันคือเป็นแบบ subject เนาะ โอเค มีอีกสองตัวที่เป็นตัวย่อยๆ จริงๆก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ต้องรู้ไว้เนาะ ตัวที่ หมู่ หมู่ฟังก์ชันตัวที่หกนะคะ จะชื่อว่า sulfhydryl S U L F sulf แล้วก็ hydryl แบบนี้ จะเป็นโครงสร้างก็คือเป็น R เป็นสายไฮโดรคาร์บอนเนาะ แล้วก็บรรทัดเดี่ยวเป็น ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์เนี่ยก็จะมีสองแขนเหมือนออกซิเจนเลย แล้วก็ ต่อมาที่ ไฮโดรเจนแบบนี้นะคะ มันจะพบในกรดอะมิโน กรดอะมิโนบางชนิด ไม่ไม่ได้พบทุกชนิดนะ พบในกรดอะมิโนบางชนิด แล้วก็ ทีนี้ตัวสุดท้ายของเรา ก็คือหมู่ฟอสเฟต เป็นหมู่ฟอสเฟตตัวเดียวกับที่อยู่ในเคมีนั่นแหละ ก็จะ มีโครงสร้างก็คือ R แล้วก็ มี O มี P P นี่ก็คือฟอสฟอรัสเนาะ เนี่ยคืออะตอมฟอสฟอรัส แล้วก็มี O สี่ตัวแบบนี้ แล้วก็มีประจุลบ เราจะพบมันในฟอสโฟลิปิด สังเกตชื่อดีฟอสโฟฟอสโฟลิปิดก็คือมีฟอสเฟตเนี่ยใช่ไหม แล้วก็พบในนิวคลีโอไทด์ แบบนี้ โอเค อ๋อ เพิ่มเพิ่มตรงนี้หน่อยนะคะ ตรงกรดอะมิโนอันนี้มันจะเป็น เอ้ย หมู่ฟังก์ชันอะมิโนอันเนี้ยมันจะมีฤทธิ์เป็นเบส นะคะ โอเค ส่วนคาร์บอกซิลเป็นกรดเนาะ อย่าลืมเนาะ อันนี้เป็นกรด ส่วนอันนี้เป็นเบส โอเค อันนี้ก็ ต้องท่องนิดนึงเนาะ เดี๋ยวก็จำได้เอง โอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละในเรื่องของ เคมีอินทรีย์เบื้องต้น แล้วก็ต้องจำอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จะ แทรกแทรกให้ในเนื้อหาเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยก็พักก่อนนะคะ